สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พาพี่น้องมากิน ผัดยอดผักคะน้าครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะซื้อมาจากร้านไทยใหญ่นะคะ
นี่เลยครับพี่น้อง ใช่ครับ ไม่สุกมากพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็แหนม
แหนมไทยใหญ่นะคะพี่น้องทำเอง
มน น้องมนเขาทำเองครับพี่น้องแหนมไทยใหญ่เขาโรยพริกขั่วกับ กระเทียมเจียวครับพี่น้องแล้วก็อันนี้เต้าหู้ยี้ครับพี่น้องอันนี้ก็ ที่บ้านส่งมาให้เนาะนี่ครับพี่น้องเต้าหู้ยี้มี
แบบนี้อร่อยมากนะพี่น้องมีขิงด้วยเนาะ
ใช่ครับ ที่เมืองไทยนี่หาซื้อยากครับพี่น้องเนาะแบบนี้
ใช่ค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องก่อนกินแลงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
มาทานข้าวด้วยกันครับพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันทุกวันครับพี่น้อง อันนี้ เมื่อก่อนแรงก็ยังไม่เคยกินพี่น้องแต่ว่า แรงซื้อมาครั้งแรกมาผัดกินอร่อยมากครับพี่น้อง ไปครั้งที่สองซื้อมาอีก <laughs> แต่ครั้งนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
ยิ่งกินกับข้าวเหนียวแล้วก็แตงกวานี่เข้ากันมากนะคะพี่น้องเต้าหู้ยี้ เนาะ
ใช่ครับ
อืม อร่อย
อร่อยมากครับพี่น้อง เมืองไทยนี่หาซื้อไม่มีพี่น้องแบบ เนาะ เคยซื้อมากินแต่มันไม่ใช่แบบที่ไม่ขิงเนาะ
อืม
ร้านไทยใหญ่พี่น้อง
เต้าหู้ยี้ก็รสชาติจะออก เค็มเนาะ เผ็ดเค็มนะคะพี่น้องเผ็ดนิดๆแต่ว่าเค็มนำ
มาพี่น้องกินข้าวจ้าเหมือนค่ะ กิน ผักกันมา
ผักเยอะข้าวใส่เนี่ย
ผัดยอดกะลั่นชายเนี่ยค่ะแบบเนาะ แล้วก็
แหนม ทำเองนะคะ
เนื้อชมหมู แล้วถั่วผู้เย็นค่ะ
กับข้าวง่ายๆนะคะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ
อืม ถ้าเป็นที่บ้านนี่ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
ใช่ครับ
ก็เอามาจิ้มกินเต้าหู้ยี้ <laughs> แค่นี้ก็
ช่วงเช้าๆอะไรเงี้ยเนาะก่อนจะไปทำงานอะไรเงี้ย กินข้าวเหนียวร้อนๆกินกับเต้าหู้ยี้พี่น้อง โอ้สุดยอดครับ มีมะเขือหวานอะไรเงี้ยมะเขือกรอบเนาะ
น้ำมันมันก็เยอะนะคะพี่น้องเนาะ
ใช่ครับ ถ้าซื้อแบบนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องอร่อยครับ
ใช่ค่ะ พี่สาวบอกว่ามันยังมีอีกเนาะเจ้าที่อร่อยกว่า เขามาถามขายให้ พี่สาวซื้อกระปุกนึง เขาบอกว่าชิมดูมันอร่อยอยากส่งมาให้ แต่ว่าทีนี้เราก็เพิ่งสั่งเนาะยังไม่หมดนะคะพี่น้อง
ได้ครับ
ก็เลยว่าเรา
เต่าก็กินยังไม่หมด
คราวหน้าก่อนเนาะ
รอให้หมดก่อน
อร่อยดีนะครับพี่น้อง
ขอให้มีตังค์อย่างเดียวพี่น้องตอนนี้ อยากกินอะไรที่บ้านก็ส่งมาให้นะ เขาอยากได้อะไรแล้วก็ส่งให้เขานะ แต่ว่า เงินไม่ใช่ซื้อได้ทุกอย่างนะพี่น้อง
ไม่ใช่ว่าส่งวันนี้ถึงนะ
ซื้อ ใช่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ต้องรอเป็นอาทิตย์นะคะพี่น้องไม่ว่าจะส่งเข้าส่งออกก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
มันก็จะแพงนิดนึงเนาะค่าส่งมันก็แพง
ว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนเนาะ
อร่อยมากนะคะพี่น้อง เนี่ยนี่ กินกับ ผักชีแล้วก็
ยากชู
รากสู อร่อยมาก
คนเรา <coughs> ชอบกินแบบไหนก็กินไปเนาะ ไม่ว่ากันพี่น้อง
พริกโคสุดยอดเลย ขิง
บางคนก็ชอบกินแบบดิบเนาะ คนเรา มันอร่อย
อร่อยใครอร่อยมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
ไม่ว่ากัน อย่างเช่นเราสองคนก็จะ มาแนวแบบกับข้าวบ้านๆนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ อยู่ที่บ้านก็แบบนี้เนาะ ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ ตอนแรกอยู่บ้านก็ ไม่กินเนื้อสัตว์ประมาณ7 ปีครับพี่น้อง
เพิ่งมากินตอนมาเมืองไทยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามาอยู่เมืองไทย ก่อนมาใหม่ๆมาอยู่แบบ อยู่ในบ้านเขาแหละแต่ว่า เขาเปิดร้านยาอะไรเงี้ย
อืม
เวลาคนมาซื้อยาเราก็ต้องไป เขาจะมีวินมาอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปเลือกยาใส่ตะกร้าไปให้เขาข้างหน้าอะไรเงี้ย คนข้างบนที่เป็นแม่บ้านแม่ครัวเขาก็ทำกับข้าว เขาทำแบบไหนก็ต้องกินแบบนั้น ก็เลยได้กินเลย ตอนอยู่ที่บ้านไม่กิน แต่ไม่ได้สาบานที่ไหนหรอกว่าจะไม่กินตลอดชีวิตนะ คนเราไม่ว่าอะไรมันเลือกได้นะพี่น้องไม่ว่าเราจะ ชุย ไม่ว่าเป็นสูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้ากินอะไรอย่างเงี้ยมันเลิกได้นะถ้าเราสอนตัวเองพี่น้อง
ตอนมากิน
แต่ถ้าเป็นคนอื่นบอกบางทีก็น่าจะไม่เลือกเนาะ แบบนั้นแต่ ไม่รู้เป็นไรพี่น้องมันอยู่ๆก็เบื่อไปเองไม่อยากกิน ไปเองพี่น้องตอนเด็กๆนี่ ฆ่านกฆ่าหนูพี่น้อง ไม่รู้
น่ากลัวปากกำ
ใช่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็แบบนั้นแหละพี่น้อง หากินตาม ในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง โตมานิดนึงก็อยู่ๆวันหนึ่ง ใครก็ไม่เชื่อหรอกว่าแรงจะไปแบบ ไปเข้าวัดเข้าวาไป นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มาสมาธิยังก็ ไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้นะ
ไปบวชเป็นแม่ชีเนาะ
ใช่ ตอนย่างหมอก คุณย่าครั้งแรก คุณย่าบอกว่าโอ้รายกาจขนาดเนี้ย <laughs> อยู่กับวัวกับควายทั้งวันทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย จะไปบวชแม่ชีจะไปอยู่วัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง คนเราไม่ว่าอะไรพี่น้องถ้ามันถึงเวลามัน ใจเรามันก็ชวนเองพี่น้อง ไม่ต้องไป นี้ใครไม่ต้อง บางสิ่งบางอย่างเราไปชวนเขาอะไรเงี้ยมันแบบเราไปบังคับเขาพี่น้อง ยังถือมากับตัวอยู่มันก็ อยากเป็นเอง บางอย่างเราก็ทำเพื่อคนอื่นบ้างบางอย่างเราก็ทำเพื่อตัวเองอะไรเงี้ยพี่น้อง ทำตาม ความต้องการคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ทำความดีนี่ถ้าไม่ทำด้วย ทำเอาเองไม่มีใครมาทำให้เนาะ
ใช่
ถ้าทำ
ทำความดีถ้าแบบว่าเราแค่ไปชวนเขาแล้วก็ได้บุญแล้วนะถ้าเขาไปตามเรา แต่ถ้าเขาไม่ไปตามเรา
ไม่ได้บาป
ถ้าชวนบ่อยๆแล้วก็ได้บาปพี่น้อง มันแบบว่าไปบังคับเขา ร้อนเนาะ ร้อนไหม อากาศร้อนเนาะ
อืม หนาวมาก หนาวจนเหงื่อแตก <laughs> กับข้าวอร่อยมากนะคะพี่น้องกับข้าวบ้านบ้านเรา อร่อยสำหรับเราสองคนนะคะ กินกับ
กับข้าวอร่อยมากครับพี่น้อง กินไปคุยไปครับ สไตล์ของเราสองคนพี่น้องกับข้าวก็ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ